สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม ROV โหมด Carano Chess ค่ะ วันนี้นะคะเลก็จะมารีวิว combo ลับนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ ว่าเราจะติดหนึ่งในสามไหมนะ จากที่เลลองเล่นมาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งถึงสาม เกมเนี่ยก็โอเคอยู่นะ เนื่องที่เลเนี่ยเล่นมาแล้ว หนึ่งถึงสาม เกมเป็นเพราะว่าเลเนี่ยอัดไม่ได้เลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถอัดได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ อ่า อ่าตัวค่อนข้างออกดีเลย โอเคค่ะ combo นี้นะคะจะเป็น combo ลับเนาะซึ่งเลจะเล่นเป็น combo นี้เป็นหลักนะคะ เป็นโจมตีเร็วเนาะ มามามา รอบแรกเราก็จะเล่นกับบอทก่อนนะคะ โอเค ดีเลย อ่า ได้นาคอสมานะทุกคน เลจะยังไม่เอ่อ รีตัวละครนะคะ เพราะว่าเลจะเก็บ สามสิบ เหรียญก่อน แล้วค่อยเพิ่มเวล แล้วก็เหลือก็จะมารีค่ะ มามามา รอบที่สองเราก็จะเริ่มแข่งกับคู่ต่อสู้ของเราแล้วนะ มาจ้า ชึบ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  โอ้โห สามต่อสองนะ ไหวไหมเนี่ย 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 โอเค โอเคค่ะ ทุกคนเราได้คิวเลนมาหนึ่งตัวแล้วนะคะ เร็ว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  แพ้ไปนะคะตอนนี้ โอ้โห เขาสองดาวหมดเลยทุกคน จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวเจ้าค่ะ ว้าว เราได้ยอนมาแล้วนะคะ มีสองตัวละครนะ แต่เราไม่สามารถเพิ่มตัวละครได้เพราะเลยจะเก็บสามสิบเหรียญเนาะ แต่ว่าอะไหนๆก็ไม่ได้แล้วเนาะ ก็เอาตัวไหนดีอะ โอเค เอาตัวนี้ดีกว่า นาคอสนะคะ เอาให้นาคอสแล้วกัน ว่าจะจัดซะหน่อย ชึบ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  มา โอ้โห ทุกคน ไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ชึบ อ่ะ พักหายใจหายคอสู้กับบอทก่อนละกัน ได้ไหมเนาะ ได้ไหมเนาะ ขอติดหนึ่งในสามก็โอเคแล้วค่ะ ใครอยากให้เลเล่นคอมโบอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเลจะลองเล่นดูนะว่าเลจะสามารถเล่นคอมโบ อย่างที่ทุกๆคนหรือว่า เอฟ ซี เนี่ย พิมพ์มาบอกได้ไหมนะคะ ก็จะพยายามเล่นให้มันติดหนึ่งในสามเนาะ โอเค รอบนี้นะคะ ตัวค่อนข้างออกดีนะ อี พี นี้ ชึบ เอาใส่ ยอนลงไปเลยจ้า ชึบ อ่ะ โอเค ไป ห้าตัว เก็บชิดๆกันหน่อยละกัน มา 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 มาเร็วเร็วเร็ว โอ้โห ทุกคนเราสู้กับที่หนึ่ง ซึ่งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแต้ม ไหวไหมเนี่ยยอน ยอนไหวไหมยอน โอเคนะคะ ไม่ไหว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เราเอาอันนี้ดีกว่า ชึบ ตอนนี้อยู่ที่แปดทุกคน เอาแล้ว ชึบ ชึบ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  เอาตัวนี้ลงไปก่อนเนาะ ไม่มีตัวไหนเลยเจ้าค่ะ อืม เอาตัวตัดเลือดไปอีกสักตัวหนึ่งเนาะ ไป ดาวไม่แน่ใจ ไอตัวที่เป็นรูปตาค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันตัดเลือดได้ไหม ใครรู้คอมเมนต์มาบอกพี่เลหน่อยนะ โอ้โห นี่เราจะไม่ชนะเลยใช่ปะ เอ้า จริงอะ เราจะไม่ชนะเลยเหรอ น่ากลัวนะแบบเนี้ย ที่หนึ่งก็ยังคงหนึ่งร้อยแต้มอยู่เลยนะ โอ้ว่าแล้ว ที่หนึ่งก็ยังคงร้อยแต้มอยู่เลย น่ากลัวนะแบบเนี้ย ตีไว้ให้ยอแล้วกัน โอเค สู้เขาลูก รอบที่แปดมา โอ้โห เราแพ้ต่อเนื่องมาห้ารอบแล้ว ไม่ได้นะ โอ้โห ทุกคน สู้เขา ตึงตึงตึง อ่า รอบนี้ รอบนี้ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า รอบนี้ดูเหมือนว่า โอเค เลิศ อ่า สู้ที่หนึ่งได้นะคะ ที่เท่าไหร่ก็ สู้ได้ว่างั้น โอ้ย มาแล้วจ้า ตัวออกแล้วจ้า ตัวออกแล้วจ้า มาเลย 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 ตาหน้านะคะ เลยอาจจะได้อัพเป็นเวลเจ็ดเนาะ จะได้เอามังกรใส่ไปเด้อ ไป มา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 ทุกคน เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ อุ๊ย สู้ได้ไหม โอเคเลิศ โรโรเลยจ้า โอ้โห ดูดิ ชนะแพ้ชนะแพ้นะ ชึบ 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 อุ๊ย คาเฟ่มาแล้วจ้า เอ้ย ขออนุญาตลบตัวไหนออกดีเนี่ย เพราะว่ามันยี่สิบเก้าไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่ะ สู้กับบอทไปก่อนเนาะ ไป สู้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  ขอตัดเลือดได้ไหม ตาน่าจะเอาคาเฟ่เข้านะคะทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มังกรเหรอ เอามังกรเข้าก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเลยจะเอามังกรเข้านะ ชึบ ชึบ เสียดาย ไม่สามารถอัพได้นะ เพราะเลเก็บสามสิบเหรียญอยู่นะ โอเค เปลี่ยนเป็นมังกรเข้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปขอเป็นคาเฟนี่เนาะ เร็ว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  ขออภัยเสียงรถด้วยนะคะ พอดีว่ามาอัดข้างนอกบ้านนะวันนี้ ไป โอ้โห ไฮยาเตะสาม โอ้โห สามดาว ว่าแล้วตัวหายไปไหน ตัวหายไปไหนหมด โอ้ยแต่ได้อยู่ โอเคค่ะ มาจ้า มาจ้า โอเค เลิศ ที่หนึ่งเขาโดนลดแต้มมาอีกแล้ว เขาอุ๊ย เอาอันนี้มาให้เผื่อมีวอลคาร์ด เพราะว่าเลจะเล่นเป็นวอลคาร์ดด้วยนะคะ เอ้ย ให้มังกรไปก่อน อ่ะ ชึบ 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 ไป สู้เขาตึงตึงตึง โอ้เราชนะต่อเนื่องมาสามตาแล้วนะคะ สามรอบแล้วนะ โอเค เลิศ ชึบ เออ ดี ถ้าได้แต่เลือดมาจะดีมากๆ สู้เขาโลก โอเคค่ะ เราได้คาเฟนี่มานะ ว้าย โอเมน โอเคนะคะทุกคน มามามา เร็วเร็วเร็ว อ่าเราสู้กับที่สองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สามแล้วค่ะทุกคน โอ้แพ้แน่เลย โอ้โห จริงด้วย ชึบ ว้าว นาคอสเรา เลิศอยู่นะ มาทุกคนเราสู้กับที่สาม ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอ้ my god เนี่ยถ้าไม่มีตัดเลือดอะคือแย่นะ เจอปลาหมึก โอ้ my god ชึบชึบอ่า ชึบชึบชึบ อันนี้เราสู้กับบอทอยู่นะคะทุกคน มาดูกันว่าเราจะติดหนึ่งในสามไหมนะคะ ชึบ อ่า ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าได้นะอันนี้ <laughs> อุ้ยคาเฟ่ยังไม่ได้ลงเลยทุกคน เวลสองแล้ว ตัวละครค่อนข้างที่จะครบนะคะ เพราะเลจะลงมีโอเมน แล้วก็คาเฟนี่ แล้วก็มีโวขาดอีกหนึ่งตัวนะคะ อุ๊ย ลืมดู พอดีว่าเมื่อกี้ชงนมให้น้องเดมอนด้วยนะคะ ก็เลยลืมสังเกตนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เล่นกันแบบเรียวๆเลยนะคะ โอ้โห ทุกคน น่ากลัวนะ แบบเนี้ย โอ้โห โดนแต้มแบบเยอะมาก ต้องรีบเพิ่มแล้วแหละ ต้องรีบเพิ่มตัวละครไปแล้วแหละ โอ้โห ไม่มีตัดเลือดเลย อ่ะ อมตะก็ยังดี ชึบ นี่จะเอาคาเฟนี่ลงก่อนนะคะ ชึบ โอเค แล้วเดี๋ยวจะเอาโอเมนลงต่อไปนะคะ กลัวแตกจังเลยทุกคน <laughs> ตอนนี้คือ อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะ เร็วเร็วเร็ว โอ้โห ทุกคน ตัวแตกได้อ่ะ โอ้ my god อีกตาหนึ่งถ้าแพ้คือตัวแตกได้เลยทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเลยขออัพไปเลยนะ ตัวไหนที่สองดาวแล้วขออนุญาตขายทิ้ง เพราะว่าจะเอาไปอัพ ไม่รู้พอไหม แย่แล้ว ต้องยอมขายไปนะทุกคน โอ้ my god ด้วยความที่กลัวแตกนะคะ ก็ โอ้โห ทุกคนทำไงดีเนี่ย ขอชนะ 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 เหนียว โอ้โห ทุกคนคะ ตัวเลแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย ฟ้ายังเมตตา โอ้โห โอ้ my god คือไม่สามารถลงตัวไหนได้เลย จริงจัง ถึงจะมีวัวขาดก็เถอะ โอ้โห ทุกคน ทำอย่างไรดี ฉันจะทำอย่างไรดี ยอมจำนนจริงๆค่ะ โอ้ my god โอ้โห แตกที่อันดับที่หกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวเลจะขอแก้ตัวคอมโบนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า ขอบคุณนะคะสำหรับการชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย